นี่ครับมาดูสถานที่นะครับ ตรงนี้เป็น เกี่ยวกับ balance bike นะครับ หรือขาไถนะครับ จะมีอุปกรณ์ หรือสถานที่เล่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ของเด็กๆนะครับ ผม วันนี้ก็พาน้องมาเล่นมานี่มาแล้วครับ นู่นเลยครับ มาแล้วครับนู่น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 เสื้อเขียวๆนู่นเลยครับ พร้อมจะไหลลงมานะครับ นี่จะเป็น ความท้าทายของเขาครับ ลงมาเลย มาละไหลมาละไหลมาละโอ้โหเขาจะมีการ safety มากเลยครับ นี่พื้นที่ safety ไปนี่ต่อเลยขึ้นนี่ต่อเลย ไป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  นี่ครับมีความท้าทายครับขึ้นสะพานครับผม ไปเลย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 อย่าไปอย่าไป ไปไปไปเร็วๆไปแล้วครับไปแล้วนี่เลยครับ เป็นฐานสำหรับ ของเด็กๆครับ ความสนุกสนานอยู่ตรงนี้แหละครับผม นี่ครับจะโค้งครับพื้นที่จะโค้งมาก ไหลลงมาแล้วโอ้ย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 ไปแล้วครับผมโอ้โหไปเลยไปเลยไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ นู่นครับไปแล้ว นี่เลยนี่เลยโอ้โหแก้วแก้วไปเลยครับผม ไปแล้วครับไปขึ้นบอกว่าชอบครับผมจะขึ้นอันใหญ่ครับ อันสีฟ้าฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับทำทางธรรมดาไม่ชอบเขาชอบความท้าทายนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ว้า ว
นี่ครับเขาทำ safety ไปอย่างดีเลยครับผมไม่ให้
safety ดีมากอ่ะ
โค้งไปนู่น
ว้าย
โค้งไปนู่นโค้งไปนู่น
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไปแล้ว ความรู้สึกเป็นไงครับสนุกไหมครับ
มันแรงอ่ะ
มันแรงมากเลยเหรอโอ้โหต้อง save ตัวเองด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเกือบล้มแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้มันเป๋หน่อยหนึ่งอะลูกเพราะอะไรลูกไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับความท้าทายของเขาชอบแบบนี้แหละ
ชอบแบบนี้
ไปแล้วไปแล้วหายแมปมาตรงไหนไม่รู้ นี่นี่นี่ออกมาตรงนี้ครับไปแล้วครับ มาแล้ววิวโอ้โหนี่คือขึ้นรอบสองครับ โอเค ไปอีกแล้ว สนุกครับไม่ยอมเลิกเลยไปแล้วครับผม นี่นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วย